ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 19 กันยายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเป็นเกมสำคัญอีกหนึ่งเกมที่น่าดูมากครับ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเรือใบสีฟ้าเปิดบ้านเอทิฮัดต้อนรับการเยือนของอินเตอร์มิลาน โดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 ลูกทีมของเป๊ปกัวเดียล่าครับ ก็มีทางด้านเอเดสันครับเป็นผู้รักษาประตูครับส่วนกองหลัง 4 คนครับคายวอลเกอร์ รูเบน ดีเอส มานูเอล อาคานยีและจอสโก กาดิโอ กองกลางตัวคุมจังหวะเกมเป็นอีกายกูโดกันเล่นคู่กับโรดรี้ครับส่วนปีกขวาเบอร์นาโดซินวา ปีกซ้ายเป็นแจ็คกิลิชครับโดยมีเพลย์เมเกอร์เป็นยอดเพลย์เมเกอร์ระดับโลกอย่างเควินเดอบรอย และหน้าเป้าที่ดีสุดในโลกตอนนี้ครับเออร์ลิงฮาแลนด์ล่าตะข่ายกับเจ้าบ้านวันนี้ ส่วนผู้เล่นของทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับทีมแกร่งจากอิตาลีมาในระบบ 3-5-2 ลูกทีมของซิโมเน่อินซากี้ครับโดยผู้รักษาประตูยังคงใช้แยนซัมเมอร์ครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก3คนอเล็กซานโดรบัสโตนีฟรานเซสโกเอเซอร์บีแล้วก็เบนจามินพาวาร์ดครับ ส่วนแดนกลาง 5 คนครับเฟเดริโกดิมาโกครับเฮนริกมาเกติยานครับฮาคานโกกรูโนกรู นิโคลาบราเลล่าและดันเซลดมฟรีส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ 2 คนครับลอตโรมาติเนสกับมาคัสตูรามครับไล่ล่าตะข่ายให้กับอินเตอร์มิลานในวันนี้ โดยผลงานเกมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกครับก็สามารถเปิดบ้านเฉือนชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปได้2-1 แม้จะพลาดท่ากับโยเน่วิสซ่าก่อนตั้งแต่นาทีที่ 1 ครับแต่หลังจากนั้นเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์มากด 2 ประตูรวดครับในนาทีที่ 19 และ 32 ครับ เริ่มครึ่งหลังมาครับแมนซิตี้ก็ยังบุกอย่างหนักและครองเกมไว้ได้ครับแต่ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ครับ แล้วก็สุดท้ายจบไปด้วยสกอร์นี้ครับแมนซิตี้เฉือนไป 2-1 ส่วนผลงานของทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับก็เล่นศึกกันโชซีเอครับบุกไปเยือนทีมต่ำชั้นกว่าแบบมอนซ่าครับแต่ไม่สามารถเอาชนะเก็บ 3 แต้มกลับมาได้ครับเสมอกันไป1-1 แล้วก็พลาดท่าเสียประตูให้กับมอนซ่าในนาทีที่ 81 ครับจากฝีเท้าของเดนนี่โมต้าครับ แต่สุดท้ายเป็นดันเซลดุมฟรีครับมายิงประตูตีเสมอกับอินเตอร์มิลานนะฮะในนาทีที่ 88 สุดท้ายแบ่งกันไปคนละ 1 คะแนนครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้อินเตอร์คงเล่นไม่เต็มที่ครับเพราะว่าต้องการพักตัวมาเจอกับแมนซิตี้ในวันนี้ครับ โดยแมนซิตี้กับอินเตอร์มิลานครับก็เหมือนเป็นการ rematch ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับสองทีมนี้เคยเจอกันในรอบชิงชนะเลิศครับโดยเส้นทางของแมนซิตี้ครับหลังจากที่จะเจอกับอินเตอร์มิลานในเกมนี้ครับก็จะดวลกับทางด้านสโลวานต่อครับแล้วก็เกมที่ 3 ครับแมนซิตี้ก็จะเปิดบ้านเจอกับสปาร์ตาปรากครับหลังจากนั้นก็จะเจอกับทีมจากโปรตุเกสครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับแล้วก็จะเตะไปเรื่อยๆจนครบ 8 เกมครับแล้วก็ดูอันดับในปัจจุบันตอนนั้นครับว่าทีมไหนจะเข้ารอบบ้างครับ 8 ทีมแรกน่าจะเข้ารอบทันทีครับโดยผลงานการพบกันระหว่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับคุมทีมสู้กับซิโมเน่อินซากิชัยชนะตกเป็นของเป๊ปครับ1เกมครับและแค่เกมเดียวเท่านั้นที่ทั้งสองคนเคยสู้กันครับ ย้อนกลับไปดูผลงานของอินเตอร์เจอกับแมนซีครับในปี 2011 แมนซีชนะไปถึง 3-0 ในศึกดูบลินซูเปอร์คัพครับ แล้วก็การเจอครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่ 11 ครับมิถุนายน 2023 แมนซิตี้ครับเฉือนชนะอินเตอร์มิลานได้ครับในรอบชิงชนะเลิศนะอย่างที่ผมได้บอกไปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และในปีนั้นครับแมนซิตี้ก็เป็นแชมป์ด้วยนะฮะและนี่ก็เป็นความพร้อมของทั้งสองทีมครับก่อนที่จะวนกันมาเจอในเกมนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดในการเตะนะฮะในเกมแรกนะครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2024-2025 ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับอินเตอร์มิลานก็มีกองหลังที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นครับขึ้นชื่ออยู่แล้วทีมจากอิตาลีเล่นเกมรับดีครับส่วนซิตี้เองครับเล่นในสนามเอทิฮัดสเตเดียมครับน่าจะบุกเป็นพายุเหมือนเดิมครับเป็นฝ่ายครองบอลแล้วก็น่าจะจู่โจมใส่อินเตอร์มิลานครับน่าจะมีความสูสีครับแต่ท้ายที่สุดในเกมนี้ผมก็ยังเชื่อว่าฝีมือของเออร์ลิงฮาแลนด์และเดบรอยครับน่าจะเก็บ3แต้มให้แมนซิตี้ได้ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ